โชคชะตาของไอ้หนูนี่ช่างเลวร้ายจริงๆ เขาถูกเลือกโดยมือหนึ่งแห่งกองทัพผีสวรรค์ เย่เฉียนหง ข้าได้ยินว่าคนที่ถูกฝึกโดยนางมีชีวิตรอดมาได้น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดูเหมือนอาณาจักรขาดคนจริงๆ แม้แต่นางก็ถูกส่งมาที่นี่ เออ ระดับการบ่มเพาะของเฉียนหงอยู่ในขั้นไหนแล้วตอนนี้ ข้ารู้สึกว่านางอยู่ในขอบเขตวูเฉิง แต่มันแตกต่างนิดหน่อย ข้าเห็นด้วยกับเจ้า และข้าคิดว่าที่ต่างไป คือนางมีร่างแยกอวตารเทพสามร่าง โอ้พระเจ้า ร่างแยกอวตารเทพสามร่าง นางแข็งแกร่งแค่ไหนกันนะ ผู้อาวุโสเย่ เรามาทำอะไรกันที่นี่ ไม่ใช่ว่าเราควรไปชั้นเรียนพิเศษกันหรอ เช่นนั้นแล้วเรามาทำอะไรกันที่นี่
ที่แห่งนี้คือสนามฝึกพิเศษ และเป็นที่ที่เจ้าจะได้รับการฝึกฝนต่อไป ระดับการบ่มเพาะของเจ้าในตอนนี้ ไม่คู่ควรที่จะอยู่ในครอบครัวของเรา แต่ในตอนที่เจ้าผ่านการฝึกนี่ ตอนนั้นครอบครัวของเราจะสอนสิ่งที่แท้จริงให้กับเจ้า นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเจ้าต้องพยายามอย่างหนัก
ข้ามีนามว่าจี้ซัง และต่อไป ข้าจะสอนวิธีอำพรางกาย โอ้พระเจ้า เขาอยู่ใกล้ข้ามาก ข้าไม่แม้แต่สังเกตเห็น ถ้าเขาเป็นศัตรู ข้าคงถูกเขาปลิดชีพไปแล้ว ข้าจะพูดแค่ครั้งเดียว เจ้าจะจำได้มากแค่ไหน มันขึ้นอยู่กับตัวเจ้า สำหรับผู้เยี่ยมยุทธอย่างข้า มีหลายวิธีในการพรางกาย ถ้าเจ้ารู้วิธีแปลงร่าง ข้าคิดว่ามันจะง่าย อย่างไรก็ตาม นี่เป็นเพียงความสับสนภายนอกที่หลอกตาได้เท่านั้น ไม่สามารถพรางตัวจากการรับรู้หรือแม้แต่สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ได้ และการใช้พวกมันก็มีขีดจำกัดเช่นกัน กุญแจสำคัญในการพรางตัวคือรวมเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งรอบตัว เจ้าต้องใช้ทุกวิธีโดยไม่เผยจิตสังหาร ตัวอย่างเช่น จังหวะหายใจ อัตราการเต้นของหัวใจ การไหลเวียนของพลังในร่างกาย ทุกอย่างจำเป็นต้องควบคุมอย่างเหมาะสม ด้วยวิธีนี้ ต่อให้เจ้าอยู่ใกล้ศัตรูมาก พวกเขาจะไม่เจอตัวเจ้า แน่นอน ทั้งหมดนี้พูดง่ายกว่าทำ ในสิ่งแวดล้อมที่ต่างกัน วิธีที่ใช้ได้ก็ต่างกันด้วย ห้าชั่วโมงต่อมา เจ้าจำที่ข้าพูดได้ทั้งหมดไหม บอกตามตรง ต่อให้เจ้ามีอะไรอยากถาม ข้าก็คงไม่ตอบ ผู้อาวุโส สิ่งที่ท่านกล่าวมาห้าชั่วโมง ผู้เยาว์จำได้ทุกอย่าง ไม่ขาดตกบกพร่องแม้สักคำ เอาล่ะ เช่นนั้นถ้าเจ้าจำมันได้ ก็มาเริ่มกันเถอะ เขาสามารถจำทุกอย่างที่ข้าพูดได้ ถ้าสิ่งที่เขากล่าวเป็นความจริง ข้าคิดว่าไอ้หนูนี่น่าทึ่งมาก
ในอีกสามวันข้างหน้า จี้ซังดูเหมือนไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย และสอนวิธีพรางตัวให้เย่หมิงตลอดเวลา ไม่มีแม้แต่เวลาให้เย่หมิงพัก เย่หมิงก็ไม่เป็นไรเช่นกัน และเขาตื่นเต้นมากที่ได้เรียนรู้และเข้าใจมัน
เจ้าจำสิ่งที่ข้ากล่าวได้ไหม ข้าสอนเขามาสามวันสามคืน และข้าสอนสิ่งต่างๆแก่เขานับไม่ถ้วน ข้าไม่เชื่อว่าเขาไม่แม้แต่อยากถาม
ผู้เยาว์จำได้ทุกอย่าง เทียบกับการเข้าใจที่คลุมเครือของกระบี่จักรพรรดิซานเทียน วิชานี้ไม่ยาก และสิ่งที่ต้องจำน้อยกว่าการเรียนบัญชีในสถาบันหยินหยางมาก
เจ้าแน่ใจนะ ว่าเจ้าไม่มีอะไรจะถามข้า ต่อให้เจ้าถามข้า ข้าก็จะไม่บอก
ผู้อาวุโส ท่านบอกกับข้าไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่ท่านก็ไม่ตอบคำถามที่ข้าจะถามด้วย และข้าจะถามท่านได้ยังไง นอกจากนี้ ข้าจำได้และได้เรียนรู้ทุกอย่างแล้ว
เอาละ ตอนนี้มาเริ่มการทดสอบกันเถอะ ต่อไป ข้าจะให้เวลาเจ้าสิบห้านาที เจ้าต้องใช้ทุกวิธีเพื่อพรางตัวในที่รกร้างว่างเปล่านี้ และข้าจะพยายามหาตัวเจ้าอย่างเต็มที่ ถ้าเจ้าถูกข้าเจอตัวในหนึ่งชั่วโมง ตอนนั้นข้าจะปลิดชีวิตเจ้าโดยไม่ลังเล แม้ว่าข้าไม่อยากปลิดชีวิตเจ้าจริงๆ
เขาต้องการปลิดชีวิตข้าจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ตอนนี้เริ่มการทดสอบได้
ในที่อ้างว้างแบบนี้ มันยากที่จะซ่อน และต่อให้มันมีที่ซ่อน มันคงง่ายที่จะถูกเจอตัว ถ้าข้าอยากซ่อน ตัวเลือกที่ดีที่สุดคงจะเป็น ใต้ดิน
สิบห้านาทีผ่านไปแล้ว ข้าต้องหาตัวเจ้า หน่อย ไอ้หนูนี่ดูเหมือนกำจัดร่องรอยของเขาไปได้ น่าสนใจจริงๆ หน่อย ข้ากำลังมองหาตัวเขา ดูเหมือนไม่มีแม้แต่ร่องรอยหรือกลิ่น ความผันแปรของพละกำลังที่เหลือไว้ในอากาศก็หายไปอย่างสิ้นเชิง เขาจำทุกอย่างที่ข้าพูดไปได้จริงๆ เพราะว่าเจ้าทำได้ดี ข้าจะถือว่าเจ้าเป็นคู่ปรับที่สมควรให้ข้าเอาจริง ถ้าข้าเป็นเขา เดี๋ยวต้องซ่อนในสิ่งแวดล้อมแบบนี้ ตัวเลือกที่ข้าตัดสินใจเลือกคงจะเป็น ใต้ดิน
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ